โย่ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เย่ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมมอมแมมเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Deep Sea Date Mod นั่นเองนะครับ ก็ mod นี้นะมีคนขอผมมาในคอมเมนต์นะฮะ ก็ได้ครับ ถ้ามีคนขอผมก็เล่นให้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาผมลืมอ่านเพลง ช่างมันเถอะ โอ้เราอยู่ในแอตแลนติสนะฮะ โอ้ ผู้เยี่ยมชมงั้นเหรอ มันนานมากแล้วเนี่ยที่มีคนมาเป็นแขกเราเนี่ย ยินดีต้อนรับถูยินดีต้อนรับสู่แอตแลนติส ฉันหวังว่านายจะสนุกกับการอยู่ที่นี่นะ นายรอดไปได้นะ เดี๋ยวนะ อะไรทำไมเขาว่าไงที่รอดไปได้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฉันแค่หลอก ฉันแค่หยอกนายเล่นเฉยๆอ่ะ ฉันไม่กัดหรอก เอาล่ะ ยังไงก็ตาม ก่อนที่นายจะเข้าไป นายจะต้องแสดงฝีมือให้ผู้รักษาประตูเห็นก่อน เพราะว่านายไม่มีตั๋วนะ อ๋อ ก็คือถ้าเรามีตั๋วเราก็เข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องแข่งเนาะ แต่เราไม่มีเราก็ต้องแข่ง โอเค มาฮะ เพลงแรก โอ้ โอ้ ใช้ได้ โอ้ โอ้ ตัวละครหน้าตาน่ารักเลยนะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ น่าจะผู้ชายนะ เพลงดีอยู่เนี่ย มันให้อารมณ์เหมือนเราไปเที่ยวหมู่เกาะเลยอะ เกมมันแหลกอะเมื่อกี้เกมแหลกทำผมมิสเฉยเลยอะ อู้ เฮ้ยเท่านี้เจ๋งแล้วเนี่ย แปะ เอ้ยเอาว่ะบิวอัพสำหรับรอบสุดท้ายว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเพลงนี้เจ๋งเลยเจ๋งมากเจ๋งมากสุดยอดเลยฮะสุดยอดเลย ชอบชอบชอบ อุ้ยเปลี่ยนคนเปลี่ยนที่ฮะ แหมแหมดูซิว่าใครมาในที่สุดพวกเราก็มีผู้ท้าชิงคนใหม่มาแล้วเนี่ย โอ้ ใครวะเนี่ย คู่สองคู่รักจาก ผืนดินในที่สุดก็ลงมาถึงตามข่าว ลือที่เขาลือกันว่าสองคนนี้ เป็น ปัญหาให้กับคู่ต่อสู้ของเขานับไม่ถ้วน บีบอบสกิปอ๋อ เขารู้จักเราด้วยเหมือนเขาจะมีสายสายสายรู้ข่าวมนอยู่ เดี๋ยวนะนายหายใจได้ไงโดยใช้แค่หลอดอะ เออว่ะยิ้ม <laughs> ยิ้มด้วย ยิ้มส่วนด้วยเอ้ยเจ๋งเจ๋ง แต่หลอกทำตลกดิ มันไม่สำคัญหรอก เราเริ่มการแสดงเลยดีกว่าคนที่ชนะสองรอบคนนั้นจะได้รางวัลโอเคได้ได้ได้ โอ้ ขอขออภัยนะครับฝ่าบาท ดิฉันมีคำถามอยากจะถามค่ะ ทำไมที่นี่ถึงดูไม่ค่อยเหมือนกรีกเลยถ้าเทียบจากด้านบนก็คือบนผืนดินก็คือกรีกก็อยู่ที่แอตแลนติสก็เป็นส่วนหนึ่งของกรีกเนาะก็เป็นดินแดนที่ จมทะเลมา ก็เขาเลยสงดูมันดูไม่เหมือนกรีกเขาเลยลองถามอย่างเงี้ย กรีกงั้นเหรอ ฮะที่นี่ไม่ใช่แอตแลนติสงั้นเหรอ มันใช่แต่ถ้าให้ฉันตอบคำถามของเธอฉันก็แค่แต่งห้องบัลลังก์ของฉัน ตามรสนิยมของฉันน่ะ อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ แค่นั้นเหรอ เออใช่แค่นั้นแหละมั้ง มาฮะเพลงมารีนะฮะ อู้ เพลงเพราะเนี่ยว้าว ชีด เสียงนางอกเพราะอ่ะผมชอบเสียงนางอ่ะ โอ้สุดยอด โน้ตสนุกด้วยนะโน้ตเขาทำออกมาดีมากอะอะไรวะเนี่ย โน้ตแบบมันไม่โน้ตเป็น mod ที่เล่นชิวๆได้ดีเลยนะผมชอบ mod นี้มาก ผมโคตรชอบท่อนเนี้ย เอาผมพลาดได้ไงวะ เกมมันแหลกอะ สุดยอดโอ้โหเพลงนี้สุดยอดมาก สุดยอดผมชอบโคตรเพลงนี้ อ่ะเปลี่ยนตัวอีกแล้วแต่อยู่ที่เดิมนะ แล้วนึงครับผมฟังผมฟังไงผมปวดหูมากผมใส่ทั้งวันละ ไม่นี่มันเป็นไปไม่ได้อะฉันควรจะชนะรอบแรกสิ แล้วนายก็สมนายก็สมควรที่จะมาเป็นทาสใหม่ของฉันด้วย เฮ้ยนายอาจจะชนะนะแต่นายไม่พร้อมสำหรับเพลงต่อไปแน่ เอาล่ะท่าที่ซื่อสัตย์ของฉันเปิดเพลงได้ โย่เธออย่างห่วยเลยว่ะ เฮ้ยเอาว่ะมีคนเปิดศึก ขอโทษทีนะเธอคิดว่าเธอเป็นใครกันน่ะ เฮ้อ ก็นักท่องเที่ยวคนหนึ่งไง เฮ้อถ้านายคิดว่านายเก่งมากนั้นลองไม่อะ แต่นายมีไมค์อยู่ในมือนะ โอเคได้เอ้าสรุปไม่เลยโอเคมา เออล้อเล่นแมวเอ้าอะไรวะ รู้อะไรไหมที่นี่แม่งโคตรประหลาดเลยฉันสามารถเอาหมวกของฉันออกได้แล้วหายใจได้ปกติแม่งประหลาดไหมล่ะเออประหลาดจริงอยู่ใต้น้ำแต่ถอดหมวกแล้วหายใจปกติมีบริษัทเกมแบบ เอ๊ะฉันบอกนายแล้วฉันไม่เอาด้วยนะฉันไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลย คือจุดนะ เออรู้อะไรไหม ก็ได้แต่อย่าว่าฉันละกันถ้าฉันขโมยเพลงของแก เฮ้ยทำ คนทำมอดไม่ได้ใส่ฉันเข้ามานะ <laughs> Break the fourth wall เฉยมา โอ้ยเดี๋ยว ทำไมเราต้องกดด้วย เพลงชื่อชิลนะ เออเพลงก็ดูเหมือนอยู่บนดินนะฮะ เออให้แม่ คนนี้ให้เพลงเหมือนคนปกติอะ แบบ ประมาณแบบว่า เพลงเพลงแรปอะเออเพลงแรปปกติอะ เขาทำโน้ตได้สนุกดีนะเนี่ย มันไม่ยากเกินไปอะคือโน้ตมันสนุกอะ โอ้ เพลงก็ใช้ได้นะ จัดมาเฮ้ยมีอันไดอยู่ด้านหลังด้วยมีอะไรบ้างเนี่ยด้านหลังมีโปเกมอนมีไอตัวที่ ไอ มีมี Roblox ด้วยมีตัว noob จาก Roblox มีโปเกมอนสองตัว มีอันไดจาก Undertale มีไอ ตัวนั่นจากสปันบ๊อบจำชื่อไม่ได้แล้วไอตัวด้านขวาสุดมันคือตัวอะไรวะ โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดได้ good end ครับหลังจากเหตุการณ์พวกนั้นที่เราต้องเจอกับพวก ผู้ท้าชิงต่างๆ คุณก็ยังสามารถ คงรูปลักษณ์อ่าคงความมีเสน่ห์ของคุณไว้ได้แล้วก็เลือกที่จะ อ่าให้ความบันเทิงกับแฟนของคุณต่อไปเธอมีความสุขมากๆกับการอยู่กับคุณทุกวินาที โอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคปิดเลยแล้วกันเนาะ โอ้ย โอเค ก็นั่นคือทั้งหมดของวันนี้ครับผม เป็นไงบ้างเอ่ย ชอบไหม ถ้าคุณชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ ที่อยากกดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อส่งให้คนอื่นดูด้วยนะครับผม ก็เรามา ทำร้อยซับไปด้วยกันนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะฮะ เผื่อผมลงคลิปใหม่นะฮะ แล้วทุกคนก็อยากเข้ามาแย่งเมนแรกกันนะครับผม เอาไว้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับผม